มาเที่ยวเกาะสมุยนะฮะถ้านึกถึงของฝากผมแนะนำสิ่งนี้เลยนะฮะไปที่หินตาหินยายนะครับกะละแมครับที่นี่ถือว่าเป็นสุดยอดกะละแมเลยนะฮะกวนแบบ เขาขายแบบทำกันสดๆร้อนๆเลยนะฮะ กินที่หินตาหินยายยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะฮะ เขาจะขายกันหลายร้านด้วยนะครับแล้วก็จะทำกันตรงนั้นเลยนะฮะ ซื้อกลับไปฝากรับรองไม่ผิดหวังครับเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่า ก็ลองเลือกสักร้านหนึ่งนะครับ นี่ฮะเขาจะมีหลายสีด้วยนะฮะแต่ละสีเขาก็จะทำมาจาก คนละชนิดกันนะฮะ สีน้ำตาลนี่จะเป็นแบบดั้งเดิมนะฮะแล้วก็มีสีเขียวที่ทำจากใบเตยนะฮะ แล้วก็มีสีดำด้วยเขาบอกว่าทำจากข้าวเหนียวนะฮะลองชิมได้ทุกร้านเลยเขาจะมีให้ชิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็บรรจุ ถุงแบบนี้นะฮะซึ่งห่อเป็นรูปสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งแล้วก็บรรจุใส่ถุงแล้วก็ขายเป็นแพ็กเกจนะครับมีแบบ50 บาท100 บาท150 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่เลือกนะครับ ก็คนขายเขาแนะนำนะครับว่าถ้ายังไม่กลับก็ ยังไม่แนะนำให้ซื้อไปเยอะๆนะครับ ถ้าวันไหนกลับแล้วค่อยกลับมาซื้อแบบจะได้ไปถึงบ้านแล้วกินได้อร่อยนะครับเพราะว่ากะละแมนี้ถ้ากินร้อนๆกินที่เกาะสมุยยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะฮะ อันนี้ถุงใหญ่150นะฮะ เดี๋ยวเราซื้อถุงละ100ไปสักถุงหนึ่งนะไปลองกินดู เอาละครับ ซื้อกะละแมมาแล้วนะครับกลับมาถึงที่พักเดี๋ยวผมจะลองแกะกะละแมทั้ง3แบบให้ดูนะฮะ นี่ มีทั้งแบบดั้งเดิมแล้วก็แบบที่พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สมัยก่อนก็ถ้าดั้งเดิมสุดก็คงเป็นสีเดียวสีนี้ นะครับออกสีน้ำตาลหน่อยแล้วก็เริ่มมาเป็นมีใบเตย นะครับของกะละแมสมุยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ พัฒนาตอนนี้มี กะละแมข้าวเหนียวนะครับเพิ่มเข้ามาด้วย เดี๋ยวมาลองแกะกันดีกว่าว่าเนื้อกะละแมเป็นยังไงนะครับ ผมชอบกะละแมที่หินตาหินยายที่เกาะสมุย ตรงที่เขากวนสดๆร้อนๆเลยนะเวลาเราเดินผ่านทุกร้านก็จะให้ชิมฟรี นะครับแนะนำให้ลองชิมดูนะฮะจะรู้สึกว่ากะละแมแตกต่าง นะครับจากที่อื่นเลยมันไม่เหนียวนะครับแล้วมันก็นุ่มปากทีเดียว กินแบบหวานกำลังดีนะครับ อยากให้ลองชิมกันดูนะฮะ เนื้อกะละแมจะแบบ หนืดๆด้วยนะครับคือแบบนุ่มนุ่มปากทีเดียวนะฮะ อร่อยมากเลย คือกินแล้วไม่ได้แบบเหนียวติดฟันไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย คือหลายที่อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้ ผมว่า นุ่มปากมากแล้วก็ เคี้ยวง่ายด้วย ชอบแล้วยิ่งกวนสดๆร้อนๆนะโอ้โหอร่อยมากครับขอบอก นะฮะ ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นร้านนี้ครับ จริงๆมีหลายร้านนะครับเยอะมากเลยทีเดียวก็รสชาติก็จะใกล้เคียงกันลองเลือกซื้อดูนะครับเป็นของฝาก กลับไปนะครับถ้าใครมาเที่ยวสมุยนะฮะแนะนำเลย กาละแมนะครับที่หินตาหินยาย กาละแมเกาะสมุยครับขึ้นชื่อมาก ต้องลองครับ